สวัสดีค่ะ ทุกคนเคยไหมคะ เวลาเราเขียนงานวิจัยเนี่ยเราหาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ หรือว่าเราไม่พบข้อมูลเอกสารฉบับเต็มเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีวิธีในการค้นหาข้อมูลนะคะ ภายใน สาม นาทีนะคะ เป็นฐานข้อมูลอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนรู้จัก ThaiLIS ไหมคะ ThaiLIS นะคะก็คือฐานข้อมูลที่รวบรวมเอกสารฉบับเต็มนะคะ ในรูปแบบของ Full Text นะคะ อย่างเช่นนะคะ งานวิจัยบทความวิทยานิพนธ์นะคะ อยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ อย่างเช่นของจุฬาของธรรมศาสตร์นะคะ หรือจะเป็นในหน่วยงานของเราก็จะมีเหมือนกันนะคะ ซึ่งในการเข้าใช้งานนะคะ จะเป็นการเข้าใช้งานที่ง่ายมากเลยนะคะ ไม่ได้มีขั้นตอนที่ยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนมากมายนะคะ จะมีวิธีในการใช้งานไงบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องเข้าผ่านทางเว็บไซต์สำนักวิทยาบริการนะคะ ก็คือเว็บไซต์ เอ ไอ ที ดอท พี เค อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เลือกที่บริการฐานข้อมูลออนไลน์ ทีนี้เรามาหาฐานข้อมูลที่เราต้องการ เป็นฐานข้อมูลไทย Digital Collection เลื่อนลงมาด้านล่าง คลิกเลือกที่ลิงก์ เมื่อคลิกเลือกที่ลิงก์นะคะ ก็จะเจอเมนูต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีเมนูทั้ง สาม เมนูก็คือมี Basic Search นะคะ Advanced Search Browse Search อย่างแรกนะคะ เราเลือกที่ Basic Search จากนั้นพิมพ์คำค้นที่ต้องการ คลิกที่ค้นหา เมื่อคลิกที่ค้นหาแล้วจะปรากฏชื่อเรื่องนะคะ คลิกเลือกที่ชื่อเรื่องหนึ่งครั้ง เลือกไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ต้องการ คลิกยอมรับเงื่อนไขหนึ่งครั้ง จากนั้นให้ติ๊กคำว่าดาวน์โหลด แสดงรายการไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ต้องการค่ะ วิธีที่สองจะเป็นแบบ Advanced Search Advanced Search จะแตกต่างจาก Basic Search ก็คือจะสามารถคลิกเลือกปุ่มบวกเพื่อเพิ่มช่องคำค้น ใส่คำค้นที่ต้องการ กำหนดปีพศ คลิกที่ค้นหาเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเลือกชื่อเรื่องที่ต้องการ แสดงรายการ Full Text ยอมรับเงื่อนไขหนึ่งครั้ง ดาวน์โหลดจาก ThaiLIS ได้ไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ต้องการ วิธีที่สาม เป็นวิธีสุดท้ายก็คือวิธีแบบ Browse Search สามารถใส่คำค้นชื่อเรื่องที่ต้องการได้ คลิกค้นหาหนึ่งครั้ง เลือกที่ชื่อเรื่อง แสดงรายการ Full Text คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมหนึ่งครั้ง เลือกดาวน์โหลดจาก ThaiLIS ได้ไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ต้องการ อันนี้ก็จะครบ สาม วิธีในการสืบค้นนะคะ เห็นไหมคะว่าในการเข้าใช้งานฐานข้อมูล ThaiLIS นะคะ เป็นการเข้าใช้งานที่ง่ายมากเลยนะคะ อย่าลืมในการที่จะเข้าใช้งานฐานข้อมูล ThaiLIS กันนะคะ ถ้าอยากติดตามสาระดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ